วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม ข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็ได้มีโอกาสขออนุญาตถ่ายทำครับผมนะ หิ้งพระครับผมนะ ของข้าพเจ้าที่บ้านครับผมนะ ครับผมได้ชมพระพุทธประธานที่บ้านที่ได้กราบบูชามา ที่สมัยก่อนนะผมนะ รุ่นปู่ย่าตายาย รุ่นพ่อรุ่นแม่เราหรือรุ่นเราก็ดีนะ รุ่นข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็ดีครับผมนะ ครับผมนะได้ชมหิ้งพระตรงนี้ครับผมข้าพเจ้า พระพุทธประธานข้าพเจ้าก็มีน้อยมีไม่มากครับผมนะ ที่ข้าพเจ้าส่วนใหญ่เจ้าพระเครื่องมาผมที่ใส่กล่องไว้สองกล่องนี่ครับผมนะ ใส่กล่องไว้ตรงนี้ครับผมนะเนี่ยได้บูชามาบางส่วนครับผมนะ อย่างพ่อโตว่าหลักสี่นะเราข้าพเจ้าบูชามาผมเนี่ยอยู่ข้างบนพระนาคปกข้าพเจ้าบูชามานะข้าพเจ้าบุดีพวกดีได้กราบบูชามา องค์พ่อองค์ดำนี่ พี่เขาใจดีให้มาครับผมนะ ข้าพเจ้าก็ให้พระเครื่องพระเนื้อผงให้บูชาต่อครับผมและเป็นการตอบแทนเช่นเดียวกันครับผมตอนนี้ครับผมนะเนี่ยดูหิ้งพระและหิ้งพระของทุกๆท่านเป็นไงครับข้าพเจ้าก็ต้องการเห็นตรงนี้กับผมนะมีคนเคยพูดกับผมนะ ผู้ใหญ่เคยพูดว่า จะรวยหรือไม่รวยเนี่ยให้ดูที่หิ้งพระ ให้ดูที่โต๊ะหมู่ก็ผมนะข้าพเจ้าลองคิดดูก็เป็นเรื่องจริงกับผมนะแล้วก็ได้ยินได้ฟังมาแล้วก็มาคิดวิเคราะห์แยกแยะทบทวนกับผมนะ ใช้สมาธิสติปัญญาเราตรงนี้ครับผมนะเออครับผมนะคือเราก็ดูหิ้งพระเป็นหลักก็ได้ผมนะเห็นบ้านนักการเมือง บ้านสสนักธุรกิจเจ้าของโรงงานหิ้งพระเขาใหญ่มากตรงนี้ครับผมโต๊ะหมู่บูชาเขาเนี่ยมีพระพุทธรูปเก่าใหม่เยอะแยะไปหมดตรงนี้เราก็บูชาเอาผมนะอย่างน้อยเราบ้านเราต้องมีพระพุทธประธานอย่างน้อยหนึ่งองค์กับผมจะจะหน้าตักกี่นิ้วก็ได้กับผมนะองค์เล็กก็ได้กับผมนะองค์ห้านิ้วก็ได้สามนิ้วสองนิ้วก็ได้ผมตรงนี้กับผมนะไว้บูชากับผมนะขอพรพระเมตตาป้องกันสิ่งไม่ดีนะป้องกันสิ่งไม่ดีป้องกันอะไรพูดผีปีศาจอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะคนตายคนเล่ร่อนตรงนี้ครับผมนะคือคนเราคือคนเรามีทั้งคนดีไม่ดีอะไรเนี่ยตายแล้วคนไม่ดีก็คือ จะพูดยังไงดีครับผมตรงนี้เออมันก็เป็นนะเออเอาว่ามาป้องกันตัวเราขอพระเมตตาปกป้องคุ้มครองรักษาเรานะจากพยานอันตรายจากสิ่งไม่ดีอย่าง ผี นะเออ ก็มีหลายเหตุผลตรงนี้ครับผมนะ โอเคนะครับดูไปบางส่วนดูไปสังเขปตรงนี้ครับผมนะ พระใหม่เยอะครับผมนะส่วนใหญ่ ตรงนี้พระแก้วมรกต พ่อข้าพเจ้าเช่ามาตรงนี้ครับผมนะ องค์พ่อพระสังฆจารย์วัดขิงพ่อข้าพเจ้ามาปีมาสามสองสามสามมันเป็นรุ่นแรกตรงนี้ครับผมนะเนี่ย ไปดูไปกันเนี่ยเนี่ยพระเนื้อผงข้าพเจ้าเช่ามาหมดเลยตรงนี้ครับผมนะ เนี่ยผมนั่งอยู่ตรงตรงถาดที่ครับผมว่าที่ตั้งไม่พอเต็มหมดแล้วเนี่ยผมนะ ข้าพเจ้าบูชามาครับผมจะกี่บาทกันสองบาทสามบาทห้าบาท องค์ละยี่สิบบาทนะ ได้ฟรีมั่งอะไรมั่งว่ากันไปตรงนี้ครับผมนะ โอเคนะครับตรงนี้ นะเราก็ถวายข้าวพระตรงนี้ครับผมเป็นหลักครับผมนะ มาม่าครับผมรส มาสองสองรสครับผมขนมปังอะไรพวกนี้ครับผมนะ น้ำตรงนี้เราก็ตั้งไว้โอเคนะครับตรงนี้ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้แบ่งปันความรู้สิ่งดีๆก็ตรงนี้ครับผมนะ ขอให้ท่าน สุขภาพแข็งแรงครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ